กรมควบคุมโรคเขาก็เลยเตือนครับท่านผู้ชมฮะผู้ป่วยสี่โรคนะฮะให้ต้องระวังนะครับไปสัมผัสกับฝุ่น PM สองจุดห้า อันตรายนะครับโดยนายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธิโฆษกกรมควบคุมโรคก็บอกนะครับว่าในกรุงเทพและปริมณฑลช่วงนี้มีหมอกควันฝุ่น PM สองจุดห้า กลับมาปกคลุมนะครับก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ระบบทางเดินหายใจสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพทำให้มีอาการระคายเคืองคอไอหายใจลำบากแน่นหน้าอกใจสั่นระคายเคืองตาหรือว่าเป็นผื่นก็ได้นะครับและคนที่สัมผัสฝุ่นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยสี่กลุ่มโรคสำคัญที่ต้องระวังมากๆนะครับโรคหัวใจหลอดเลือดกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบกลุ่มโรคตาอักเสบนะครับกลุ่มนี้จะมีอาการผิดปกติเจ็บป่วยหรือว่ามีผลกระทบได้รุนแรงกว่าคนทั่วๆไปนะครับที่ผ่านมากรมควบคุมโรคพบการเจ็บป่วยสูงสุดคือไม่น่าเชื่อนะฮะเรื่องฝุ่นเนี่ยคือกลุ่มคนที่เป็นโรคผิวหนังอักเสบอันนี้เจอเยอะเลยนะฮะกลุ่มโรคตาอักเสบรองลงมาก็เป็นทางเดินหายใจโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุแล้วฮะหกสิบปีขึ้นไปทางนี้ครับขอให้ประชาชนต้องระมัดระวังนะครับคือหนึ่งปิดบ้านให้มิดชิดโดยเฉพาะบ้านที่มีผู้ป่วยพักอาศัยอยู่ป้องกันฝุ่นนะครับสองเมื่อจำเป็นต้องออกจากบ้านเนี่ยให้เช็คค่าฝุ่น
ค่ะ
PM สองจุดห้า ก่อนสามครับถ้าฝุ่นเกินมาตรฐานนะครับควรเลี่ยงการออกนอกบ้านไปเลยนะครับสี่ถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบกลับเข้าบ้านนะฮะแล้วก็ปรึกษาแพทย์ทันทีครับ